สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำโปร เกมนี้เลยไม่ใช่เรียกว่าโปรเลยครับ มันเรียกว่าการ hack ก่อนอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นของปลอมของแท้ คุณก็เข้าไปที่ setup ของคุณ ได้เลย ที่ setup ของคุณ อันนี้ผมมีตัวของแท้มาเอ้ยเข้ายากอย่างไอ้เหี้ย แล้วคุณก็เข้าไปตัวที่ setup ของคุณอะไม่ว่าจะของปลอมของแท้ เนี่ย อันนี้ เอ้ย กูยังไม่เข้าเล่นเลยเหรอวะเนี่ย ไม่ผมเพิ่ง โหลดมาเมื่อกี้ พอดีผมลบไป เพราะจะย้าย Steam จะย้ายจากไดซีไง ย้ายจากไดซีมาไว้ไดนี้ ไดซีมันจะเต็ม ดูดิ100 100เฮียนี่400เข้าไปที่ setup มาเลยนะครับ แล้วก็ กูยังลืมไม่ได้โหลด กูลืมโหลดมา คุณก็ เข้าลิงก์นี้ใต้คลิปผม นี่ลิงก์นี้แล้วคุณก็โหลดมา นี่เลย ต้องไม่สนใจมัน เข้ามาที่ดาวน์โหลดที่คุณเซตไว้ คุณก็มาเดสก์ท็อปคุณ มาไว้เดสก์ท็อป อุ๊ยเฮียคลิกผิด คุณก็แตกไฟล์มันซะ แตกไฟล์ หลังจากนั้นคุณก็เข้ามาแล้ว คุณก็ไม่เอาตรงกลางนะ ตรงกลางลบทิ้งก็เลยก็ได้ ไปเอาสองตัวนี้พอ ลากลง ลากลงแล้วนี่นะครับ กับอะไรวะ อะไรวะ นี่นะครับ งั้นคุณก็เข้าเกม ผมยังไม่ได้ปรับหน้าจอเล็กเลยนี่หว่า งั้นก็ เข้าเลยแล้วกัน ฮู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  ผมต้องเข้าไปปรับหน้าจอเล็กในเกมอีกใช่ไหมเนี่ย งั้นคุณก็จะรู้สึกเหมือนค้างๆไปนิดนึงแล้วกัน เอ้า หน้าจอเล็กอยู่ พอดีเลยเว้ย พอดีเลย หลังจากนั้นคุณก็ เข้าเกม เนาะ นี้ผมมีหมดแล้วว่ะ โทษทีนะเจีย เล่น เล่นอันไหนด้านหนึ่งก็ได้นะ เล่นไหนด้านหนึ่ง ช้าจัง เริ่มไปเลย เริ่มไปเลยนะครับ กี่ที่อะไรกูลืมดู ปล้นแบงค์ หลังจากนั้นคุณปบเอ้ยเฮียอัปเดตใหม่เนี่ยกูไม่เคยเห็นเนี่ย เฮียสวยว่ะ อย่างอื่นอัปเดตใหม่ไหมเนี่ย กดปุ่มมา ปุ่มใกล้ๆคำว่า delete มันจะอยู่บน delete อยู่ซ้าย home ที่ชื่อว่า อะไรวะ install มั้ง กดไป in อะไรอย่างนะครับจะขึ้นว่า hack แล้วก็มีรูป C4 ขึ้น ใส่หน้ากากมันแค่นี้ครับ คุณก็จะได้โปรแล้วนะครับ เมื่อคุณวิ่ง แล้วคุณกระโดด มันก็จะสูง เวลาลูกคุณหมดนะครับ คุณกดปุ่มนั้นอีกทีหนึ่งลูกคุณจะกลับมาเท่าเดิม เอ้ย ลูกปืนนะครับ อย่าคิดไปไกลว่าลูกอะไร นี่นะครับ ลูกหมดนะครับ กดปุ่มนั้นอีกทีครับ ปั๊บ คนทุกคนก็คงจะรู้ดีครับ ปุ่มนี้ไว้เปิดโปรอยู่แล้ว เปิดกด F ที่นี่ เราจะสามารถเปิดได้ทันที มันจะมี ของแถมนิดนึง มีทุกอย่าง ในชิ้นเดียว มันเจ๋งอ่ะ ผมได้รวบรวมทุกเปอร์ เดี๋ยว จะไปบอกวิธี ทำกระโดดสูงแล้วเปลี่ยนเลเวล ให้เป็นเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณอยากต้องการ คุณจะสามารถเปิดตัวนี้ก็เลยก็ได้ หรือจะวาง C4 จะวางนี่ วางนี่ เราไม่ทำนะครับ เราทำไปแล้ว ไอสัตว์ ไอสัตว์ นะครับ มีคนไหม ควยโล้น ไอ้ดำขายดากนะครับ นี่นะครับ เราจะทำอะไรแบบไม่มีทาง reload เลยนะครับ เนี่ย ตู้เล็กๆในเนี่ย ข้างๆเนี่ย มันจะกด F F F รัวๆเลยก็ได้ แต่ตู้ใหญ่นี่นะ รอครับ ควยควยควย อุ้ยเฮียลูกหมด กดปุ่มนั้นอีกทีอ่ะ แล้วลูกจะกลับมาเยอะเหมือนเดิม เต็มเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ใช่เยอะหรอก แค่นี้ คุณก็จะได้โปรเพเดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกเคล็ดลับหนึ่ง ออกกันดีกว่า อันนี้คุณก็ปล้นอย่างสบายใจ เดี๋ยววิธีหนึ่งกดปุ่มออก แล้วก็กดนี้จะเป็น option ของโปร next stage ก็จบไปเลยทีเดียว จบไปเลยครับ ไม่มีอะไร แบบจบไปเลย ข้ามไปจบไปเลยอะ แบบเนี้ย นี่แหละครับ นี่ครับ นี่คือหลักเงินที่ผมตั้งไว้ คือหลักนี้นะ นี่เลย หลักนี้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ พอจบอันนี้แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า save ด้านซ้ายปุ๊บมันก็จะหลุดด้านซ้าย ด้านซ้าย อ้าวไม่หลุดเว้ย ไม่หลุดได้ไงวะ กูงงวะ ถ้าไปเล่นกับคนอื่นผมว่าหลุดแน่นอน ออกออกออก ออกออก ทีนี้เข้าไปตัวที่ setup มันไว้ เฮียไม่เอาไม่เอา ตัว setup มันนะครับ เข้าไปเลย ไม่ว่าคุณจะเล่นของปลอม ของปลอมมันก็จะมีตัว setup ว่าคุณ save ไว้ในไดไหน คุณก็ลาก2โฟลเดอร์นี้ลง นี่นะครับ คุณเข้ามาในโน้ตนี้ โน้ตนี้จะเป็นของโปร นี่คือเลเวลนะครับ ผมเคยเอา 99 มันก็กลับมาเป็น100เหมือนเดิม นี่ ประเด็นนี่ครับ มันไม่ต้องเล่นหลายรอบ ปรับเป็น 5,000 ไปเลยครับ เงินครับ ปรับเป็นโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ แต่คุณจะหลุด ไหนตัวจำว่าอะไรผมบอก เนี่ยโค้ดจำว่านี่เลยครับจำพอเหมาะคือ 1,500 นะครับ สูงกันไป ปรับตัวนี้ด้วยนะครับ 1,500 นี่ครับ ปรับเป็น 1,500 กระโดดพอเหมาะพอดี สวยๆ งามๆ แค่นี้แล้วครับ ได้โปรแล้ว เซฟไป แค่นี้ คุณก็จะได้โปรแล้ว เอ้ย เดี๋ยวจะแถมนี้ให้ดีก่อน ดีอีกหนึ่งอีกหนึ่ง นี่ครับ ปลดล็อก achievement ผมว่าทุกคนคงน่าจะมีกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าโปรนี้มันหาใช้ง่ายมาก มาปลดล็อก achievement ใน Steam นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมไปดูข้อมูลหน่อยวะ โปรไฟล์ นี่เลยครับ 0 ชั่วโมง 0 ได้ achievement ครบครับ ดูทั้งหมด 0 หมดเลยอะ แต่นี่ผมเล่นอยู่ Team Fortress เกมอื่นผมไม่เล่นนะ ดู 0 0 0 0 0 ได้ achievement เต็มหมด ขี้เกียจกดแล้ว ยังไม่เอาหมดทุกเกมนะ achievement อะ มันมีเกมแค่นี้แหละน้อย น่าจะมีเยอะๆกว่าสักนี้หน่อย มีอยู่แค่นี้แหละครับโปร ไม่มีอะไรมากมายครับ งั้นก็ขอลากันไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย